สวัสดีครับ ผมหมอแยมนายแพทย์จิรเจตน์สุขสุเพิ่มกับเพจหมอหมอ เพจแบ่งปันความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้นะครับก็มีคำถามจากทางบ้านมาอีกเช่นเคย คำถามวันนี้คือว่าฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ จะสามารถป้องกันไวรัสโคโรนาได้หรือไม่ คงจำเป็นจะต้องมีการแยกกันแยกสองเรื่องนี้ออกจากกันก่อนนะครับ อันแรกคือไข้หวัดใหญ่ครับ ไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดเชื้ออินฟลูเอนซ่าไวรัสมีชนิด A และชนิด B อินฟลูเอนซ่าไวรัสนะครับหรือไวรัสไข้หวัดใหญ่ อยู่คู่กับมนุษย์โลกเรามาเป็นระยะเวลานาน เราพบว่าไวรัสไข้หวัดใหญ่จะมีการเปลี่ยนชนิดนะครับหรือสายพันธุ์ย่อยทุกปี นี่เป็นเหตุผลครับว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่จึงมีความจำเป็นจะต้องเป็นวัคซีนของปีนั้นๆ วัคซีนในแต่ละปีเช่นปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะเริ่มมีการระบาดในช่วงประมาณหน้าหนาวนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยอาจจะตรงกับช่วงระยะเวลาเนี่ยของประมาณต้นปีของไทยนะครับ แล้วก็หน้าฝนนะครับคือปลายปีของประเทศไทย ดังนั้นเองวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับจะเริ่มออกเนี่ย ชุดแรกก็คือต้นปี ชุดที่สองนะครับก็คือประมาณไตรมาสที่สามของปี
Yes.
วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับไม่สามารถป้องกันไวรัสโคโรนาซึ่งเกิดจากเชื้อนะครับ ซาร์โควีทู ได้ แต่เราพบว่าคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าหลังจากป่วยจากไข้หวัดใหญ่จะมีสภาพร่างกายที่อ่อนแอนะครับเนื่องจากว่ามีการเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นเองอาจจะเป็นความเสี่ยงในการติดเชื้อแทรกซ้อนได้หลายชนิด ดังนั้นเองเราจึงควรฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามปกติทุกปีครับในส่วนของการป้องกันไวรัสโคโรนาเราไม่อาจคาดหวังผลได้ แต่ถ้าเราไม่ป่วยจากไข้หวัดใหญ่ ภูมิต้านทานของเรา ร่างกายของเราก็จะแข็งแรง เท่ากับลดความเสี่ยงในการป้องกันเชื้อโคโรนาไวรัสไปด้วยในตัวครับ วันนี้ก็เป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนะครับ คำถามวันนี้มีเข้ามาถามว่าวิธีการรักษาไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีความแตกต่างจากการรักษาไข้หวัดทั่วไปหรือเปล่า โดยเฉพาะเจ้าตัวโรคโควิด สิบเก้า ที่มีอาการไม่รุนแรงนะครับ ความเหมือนความต่างในเรื่องนี้ครับหมอขอแยกออกเป็นสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือตัวเชื้อครับ เจ้าเชื้อที่เรียกว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยกับเชื้อโควิดเนี่ยตัวเดียวกันไหมนะครับ ขยายความอย่างนี้ก่อน โคโรนาไวรัสครับแปลว่าเชื้อไวรัสที่ติดในทางเดินหายใจส่วนบนนะครับมีหนามรอบๆอ่า ว่าเจ้าไวรัสตัวนี้ทำให้เกิดโรคที่เรียกว่าไข้หวัดธรรมดาครับ ก็คือหวัดคัดจมูก คือว่าเวลาไวรัสกลุ่มที่เรียกว่าโคโรนาทั่วไปนะครับหล่นลงมาอยู่บนทางเดินหายใจ ก็จะมีปฏิกิริยานะครับเหมือนกับเป็นไข้หวัด แต่เชื้อพวกนี้มันไม่เก่งครับ ภูมิต้านทานของเราเนี่ยจะสามารถจัดการได้ ถ้าเรารักษาร่างกายให้แข็งแรงถูกไหมครับ เราก็จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะ พักผ่อนให้เพียงพอ กินน้ำอุ่นนะครับ หยุดพัก ภายในระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน อาการไข้หวัดก็จะดีขึ้นถูกไหมครับ ไข้หวัดที่เราทำแบบนี้ สามถึงสี่ วันแล้วไม่ดีขึ้นนะต้องระวังว่า มันไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดาหรือเปล่า เช่นมันเป็นไข้หวัดใหญ่ หรือในยุคนี้เป็นเชื้อไวรัสโคโรนาที่มีความรุนแรง เรียกกันว่าเชื้อซาร์โควีทูนะครับ โรคที่จะเกิดจากไวรัสโคโรนาที่เรียกว่าซาร์โควีทูก็คือโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า มีความแตกต่างจากไข้หวัดคือในระยะแรกเนี่ยอาการของโควิด สิบเก้า เรื่องของไข้มักจะไข้สูงกว่า อันที่สองมีอาการในเรื่องของความผิดปกติเกี่ยวกับการได้กลิ่น หรือมีอาการร่วมอื่นๆ เช่นอ่อนเพลียมาก บางคนอาจจะมีอาการท้องเสีย ทำให้มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า ข้อแตกต่างกันอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราได้เจอคนไข้หลายๆท่านได้บอกเนี่ย คือไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมีอาการปวดตามตัวมาก มากจนนอนสมนอนไม่ได้ ในขณะเดียวกันเจ้าไวรัสโคโรนานะครับ หรือว่าโควิด สิบเก้า มักจะไม่ถึงขนาดนั้น ประเด็นสำคัญก็คือไข้หวัดใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าหายนะครับ ก็คือใน ห้าถึงเจ็ด วันก็หาย แต่โควิด สิบเก้า ไม่ใช่นะครับ โควิด สิบเก้า จะมีสองระยะครับ ระยะแรกเป็นระยะที่ติดเชื้อเฉยๆ ระยะที่สอง เจ้าโรคนี้เนี่ยจะมีผลทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานมากกว่าปกติ เราได้ยินคำว่า cytokine storm ถูกไหมครับ ภูมิคุ้มกันที่ทำงานมากกว่าปกติ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาการอักเสบ โดยเฉพาะที่ปอด หรือเราเรียกกันว่าโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า ลงปอดนั่นเอง ซึ่งจะตามมาด้วยอาการเหนื่อย อาการปอดอักเสบรุนแรง จนระบบหายใจล้มเหลว ซึ่งจะแตกต่างกันนะครับกับไข้หวัดโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเรื่องของอาการนะครับ เจ้าสองสองโรคสองกลุ่มนี้ต่างกันที่อันที่หนึ่งคือความรุนแรง อันที่สองคือถ้าอยู่ในเขตพื้นที่ระบาด มีประวัติการระบาดของโควิด สิบเก้า มีประวัติสัมผัส ยังไม่ได้วัคซีน เราจะต้องคิดในทางร้ายไว้ก่อนว่าเราเป็นโรคโควิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการนะครับ โดยเฉพาะถ้ามีการไปสัมประวัติการสัมผัสอยู่ด้วยเนี่ย ควรจะทำการตรวจ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจ เอ เค ที ด้วยชุดตรวจที่บ้าน หรือไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ใช่โรคโควิด สิบเก้า ถูกไหมครับ เพราะโรคโควิด สิบเก้า จำเป็นต้องมีการจัดการพิเศษ เช่นการแยกตัว เช่นการกินยาต้านไวรัส ฟาวิพิลาเวีย หรือการกินฟ้าทลายโจรเป็นต้น หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจหมอหมอด้วยนะครับ สวัสดีครับ